สารคดีท่องเที่ยวเสนอครูอารีรัตน์แย้มยิ้ม การเดินทางของกระผม และเพื่อนๆ ไปวัดป่าปากโดม ในระยะทาง 16 กิโลเมตร ทางแสนจะลำบาก ปรากฏว่า ในวันนั้น รถน้ำมันหมด การเดินทางเต็มไปด้วยป่าไม้ นานาชนิด อุดมสมบูรณ์ ตลอดเส้นทาง อีกนิดเดียวแล้วนะ จะถึงแล้ว จะพบกับความงามของวัดป่าปากโดมไปดูกับพวกผมนะครับ การเดินทางทั้ง 16 กิโลเมตรนี้ มีจุดมุ่งหมาย และจะจบที่จุดนี้แล้วครับ ต่อไปเป็นการรับชมรับฟัง ในการพากย์สารคดี ของ นักเรียนชั้นม.5/5 สวัสดีครับ ในที่สุดพวกผมก็ ถึงวัดป่าปากโดมแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราเจอเป็นของที่ระลึก ที่วัดป่าปากโดมจัดไว้ มีทั้ง ของเครื่องใช้และ ของประดับนะครับ มีความสวยงามและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้คนที่มาไหว้ สิ่งประติมากรรมที่วัดป่าปากโดม เป็นจุดสำคัญ จุดสำคัญของวัดป่าปากโดมคือ ช้างเอราวัณและพญานาคของวัดป่าปากโดมนั่นเอง และพระพุทธรูป วัดป่าปากโดม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมืองพิบูลมังสาหาร จุดชมวิวของ แม่น้ำมูล ซึ่งงดงามเต็มไปด้วยธรรมชาติ ต่อมาเราจะมากราบหลวงพ่อเพื่อมาขอถ่ายทำเพื่อเป็นการให้เกียรติสถานที่ และ เป็นการขอพรจากหลวงพ่อไปในตัว ทุกครั้งที่เราเข้าสถานที่จะมีจุดคัดกรอง และวันที่เรามาถ่ายทำมีคนมากราบ หลวงพ่อเป็นจำนวนมาก และมาชมธรรมชาติที่สวยงามของวัดป่าปากโดม
และฟังธรรมเทศนาจากหลวงพ่อทางวัด เพื่อเป็นบุญกุศลแก่ตัวเราเองและ การดำรงชีวิตในแต่ละวัน เพื่อเป็นสิ่งที่ดีงามแก่ตัวเรา ผมและเพื่อนๆได้ทำการทำบุญเพื่อความร่มเย็นและความสบายใจของพวกเรา ทั้ง 6 คน ต่างมีความสุขในการทำบุญในครั้งนี้ พวกผมหวังว่า เพื่อนๆจะตามพวกเรามาในการมาที่วัดป่าปากโดม เพื่อมาทำบุญตักบาตรปล่อยนกปล่อยปลาและทำความดี จะทำให้จิตใจของเพื่อนๆบริสุทธิ์เหมือนกับพวกผม พวกผมขอเชิญชวนเพื่อนๆมานะครับ หลังจากนั้นพวกผมได้ทำการไปกราบไหว้พระ ที่อยู่ในบริเวณนั้น พวกผม ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับทางวัดมากมาย และพวกผมได้ทำการจุดธูปเพื่อขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง และของพวกผมนั่นเองครับ จะมีพระพุทธรูปมากมายและองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่านาคปกที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเรา หลังจากนั้นพวกเราได้ไปกราบพระแก้วมรกต และยังมีพระพุทธรูปอีกจำนวนมากมาย อาทิเช่น หลวงปู่ทวด แล้วก็หลวงปู่มั่น แล้วก็สมเด็จพุทธจารย์โต พวกผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆมาชมประติมากรรมทางวัดป่าปากโดม ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นพญานาค หรือว่าประติมากรรมที่สวยงามต่างๆ และในกิจกรรมสุดท้ายที่พวกผมได้ทำ นั่นคือพวกผมได้ทำการออกเงินกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อทำบุญให้อาหารปลา สิ่งนี้แหละครับที่พวกผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาในการทำความดีในครั้งนี้นะครับ
กลุ่มของพวกผมขอลาเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนทุกท่านจะได้รับชมความงามประติมากรรมของวัดป่าปากโดมไม่มากก็น้อยจากกลุ่มของผม ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้มาร่วมทำบุญ
ครับกลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอวิดีโอการท่องเที่ยวในวัดป่าปากโดมในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เป็นพระสงฆ์ออกบิณฑบาตตกหลุมรักญาติโยมขนาดโยมน่ารักเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้แต่กลัวจะบาป